ถามสุดซอย
เราเห็นข่าวของคุณแพทผ่านทางหน้าจอทีวีเยอะมากเพราะว่าคุณแพทเพิ่งออกจากเรือนจำมา
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแพทเองเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นนักโทษชั้นดีตอนอยู่ในเรือนจำก็เล่นดนตรียังไม่ทิ้งเรื่องของดนตรีพอออกจากเรือนจำมาแล้วก็มีความฝันว่าในอนาคตอาจจะออกซิงเกิลใหม่
ค่ะ อือหือ
นี่เดี๋ยวรอติดตามได้อีกหนึ่งความสามารถของพี่แพทก็คือการวาดภาพ
ค่ะ
พี่ย่าฮะพี่แพทเนี่ยวาดภาพสวยมากนะ
เห็นแล้วคือโอ้โหเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยอะ
ใช่ไหม ใช่ฮะเขาก็เลยใช้ความสามารถนี้แหละในการหารายได้เพื่อสมทบทุนไปซื้อเครื่องดนตรี
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเอาเครื่องดนตรีเหล่านี้เนี่ยไปบริจาคที่เรือนจำกลางบางขวางนี่ก็ให้บรรดาพี่ๆนักโทษนะฮะที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาจะได้เล่นดนตรีคลายเครียดไปด้วย
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยดีจังเลยนะคะ
ใช่ฮะแล้วที่เห็นอยู่ในคุณผู้ชมครับก็คือภาพที่คุณแพทเนี่ยเขาวาดเป็นภาพที่เขาวาดด้วยมือตัวเองเลยฮะ
อือหือ ค่ะ
ภาพปลาครับสวยงามมากจริงๆเนี่ยวาดเสร็จแล้วก็นำไปเปิดประมูลนี่นะฮะแล้วก็มีความหมายของเจ้าปลาที่อยู่ในภาพนี้ด้วยเขาบอกว่าปลาเนี่ยสื่อถึงการดิ้นรนต่อสู้ว่ายทวนน้ำทวนคลื่นผ่านอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จต้องฝ่าฟันหลายสิ่งต้องชดใช้กรรมและกระแสสังคมจนวันหนึ่งพังอาจขึ้นมาเป็นที่ประจักษ์เหมือนกับเขาเปรียบกับตัวเองในช่วงที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยก็อดทนไปก่อนวันหนึ่งออกมาจากเรือนจำสังคมก็ยังให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่แหละฮะแล้วภาพนี้พี่ย่าฮะพอเปิดประมูลปั๊บปรากฏว่าหลายคนก็สนใจนี่แล้วก็ได้เงินเนี่ยประมูลไป
ค่ะ
30,200 บาทแฟนคลับเห็นสมทบทุนให้อีก 20,000 กว่าบาทรวมเป็น
อืม ค่ะ โอ้โฮ
50,000 กว่าบาทคุณแพทก็จะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อเครื่องดนตรีแล้วก็ไปบริจาคต่อไป
โอ๊ยน่ารักจังเลยอะคือเอาความสามารถของตัวเองออกมาแล้วมาทำแล้วก็เอาไปเหมือนทำบุญน่ะ
น่ารักมากเลย ใช่
ใช่ไหมคะน่ารักมากเลยอะ
แล้ววาดสวยมาก
จริงเก่งมากๆเลยอะค่ะ
ครับ
ถามสุดซอย